สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับหลังการเลือกตั้งสหรัฐนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ comeback นะกลับคืนสู่ทำเนียบขาวอีกสมัยหนึ่งนะเพราะฉะนั้น สถานการณ์เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะถ้าตามคำกล่าวหาเสียงของทรัมป์นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าการกระทำอาจจะยากกว่าแค่คำพูดหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนะครับว่าเป็นอย่างไรความไม่ปกติของอิหร่านเตือนสงครามที่น่าตกใจแก่ซาอุดิสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และพันธมิตรอื่นของทรัมป์ หยุดอิสราเอลหรือจุดๆๆการเตือนใหญ่ของอิหร่านแก่ซาอุดิและเหล่าประเทศอาหรับอื่นๆภายหลังชัยชนะของทรัมป์การเตือนสงครามที่อันตรายของอิหร่าน สงครามต่างๆจะแพร่กระจายเหนือไปกว่าการเตือนขนาดมหึมานะครับจากเตหะรานอิหร่านกำลังวางแผนการโจมตีขนาดมหึมาต่ออิสราเอลที่จะล้างแค้น ยี่สิบหก ตุลาคมหรือไม่ เป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์อิหร่านได้เตือนของหนึ่งสงครามที่ขยายวงกว้างขึ้นในตะวันออกกลางอิหร่านนะครับได้กล่าวว่าสงครามต่างๆนั้นในกาซาและเลบานอนอาจจะสามารถแพร่กระจายสู่บรรดาภูมิภาคอื่นขณะที่ความก้าวร้าวของอิสราเอลต่อเนื่องต่อไป การเตือนนั้นได้มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านขณะที่บรรดาความตึงเครียดคงมีอยู่ในตะวันออกกลางทรัมป์นะครับก่อนหน้านี้ได้สัญญาที่จะยุติความขัดแย้งในขณะปัจจุบันในตะวันออกกลางซึ่งได้สังหารไปนับเป็นพันๆ บรรดาการโจมตีและบุกรุกรานของอิสราเอลได้สังหารนับเป็นพันๆนะครับของชาวปาเลสไตน์และชาวเลบานอนนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านนะครับได้กล่าวว่าความไร้เสถียรภาพจากกาซาและเลบานอนเนี่ยอาจจะสามารถมีผลกระทบทางร้ายต่อภูมิภาคต่างๆที่ไกลออกไปอิหร่านนะครับได้เตือนให้ระมัดระวังนะต่อบรรดาความเสี่ยงนะครับทางความมั่นคงของโลกถ้าหากความขัดแย้งตะวันออกกลางเนี่ยขยายตัวบานปลายนักการทูตระดับสูงของอิหร่านนะครับได้หวดใส่อย่างแรงไปที่อิสราเอลสำหรับความก้าวร้าวที่กำลังดำเนินไปนะครับในตะวันออกกลาง แอบบาส อารักชีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับได้แถลงว่า โลกควรจะรับรู้ว่าในกรณีของการขยายตัวของสงครามนั้นบรรดาผลกระทบที่เป็นอันตรายของพวกมันจะไม่ถูกจำกัดเพียงแค่ต่อภูมิภาคเอเชียตะวันตกเท่านั้น ความไม่มั่นคงและความไร้เสถียรภาพสามารถแพร่กระจายสู่ภูมิภาคอื่นแม้ว่าจะไกลห่างออกไป ระยะที่กำลังดำเนินไปของความขัดแย้งในตะวันออกกลางได้เริ่มต้นขึ้นนะครับด้วยการโจมตีวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ของฮามาสต่ออิสราเอล บรรดาเหล่านักรบของปาเลสไตน์นะครับได้บุกรุกรานตอบโต้นะครับของอิสราเอลได้สังหารไปนับร้อยๆแล้วก็ได้จับตัวชาวอิสราเอลนะครับไปราว สองร้อยห้าสิบ คน อิสราเอลได้โต้ตอบเอาคืนนะครับด้วยหนึ่งการโจมตีทางการทหารที่โหดร้ายจากทางแผ่นดินทางอากาศและทางทะเล ทำการพุ่งเป้าหมายนะครับกาซาที่ถูกปิดล้อม อิสราเอลในเดือนตุลาคมปีนี้นะครับยังได้บุกรุกรานเลบานอนภายหลังบรรดาการปะทะกันข้ามชายแดนที่ยาวนานเป็นปีกับเฮซบอลเลาะห์นอกเหนือจากนี้นะครับเหล่าผู้นำระดับสูงของฮามาสและเฮซบอลเลาะห์ได้ถูกสังหารโดยอิสราเอลนับตั้งแต่ปีที่แล้วอิหร่านและอิสราเอลนะครับยังได้ยิงนับเป็นร้อยๆของบรรดาขีปนาวุธใส่ซึ่งกันและกันในบรรดาการโจมตีแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ ก็สถานการณ์หลังเลือกตั้งสหรัฐนะครับซึ่งดูเหมือนว่าน่าจะเบาบางลงก็จะไม่แน่นะครับเพราะว่า มันเกิดสิ่งที่อิหร่านออกมาเตือนนะที่น่าตกใจถึงสงครามนะแก่บรรดาสมัครพรรคพวกนะครับ บรรดาประเทศอาหรับนะรวมถึงโลกด้วยนะครับว่า หากความขัดแย้งและสงครามนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยมันขยายตัวบานปลายออกไปนะครับมันอาจจะไม่ใช่มีผลกระทบเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับในภูมิภาคที่ห่างไกลออกไปหรือทั่วโลกเนี่ยจะถูกผลกระทบด้วยนะเพราะนี้คือการเตือนจากอิหร่านซึ่งแปลกนะครับเพราะว่าทั่วโลกจับตาดูว่าเอ๊ะทรัมป์มาเนี่ยน่าจะดีขึ้นแต่อย่าลืมนะครับว่าทรัมป์กับอิหร่านเนี่ยมีประเด็นกันมาก่อนตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับในสมัยที่แล้วของทรัมป์นะครับเป็นหรือเปล่าว่าความขัดแย้งครั้งนี้มันบานปลายเนี่ยช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นการส่งออกน้ำมัน นะครับใหญ่ของโลกเนี่ยจะถูกปิดหรือไม่นะครับติดตามกันเราไปนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ